เต้นเลยอ่ะ เสียใจอ่ะ ข้างหลังมาข้างหน้าได้นะครับผมเดี๋ยวมีพี่ชายอีกคนนึงอยากเจอพี่ดิวยัง ไอ้นะไม่อยาก อุ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ อ่ะพี่ดิวครับพี่ดิวครับ
อ่าฮะอ่าฮะ
เข้ามาพร้อมกับไมค์สายของเขาครับผม
ไม่ไม่ สวัสดีครับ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 
ขอเสียงกรี๊ดหน่อยครับ
คาดว่าทุกคนคงยังไม่พร้อมขอออกใหม่แล้วจะมีเสียงกรี๊ดดังกว่านี้แน่นอน เอาใหม่หนึ่งสองสาม
ขอเสียงกรี๊ดให้พี่ดิวหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณครับแค่นี้ก็ดีใจแล้วจะบอกว่าเมื่อกี้พี่อุ้ยเอาสายไมค์ออกจากตรงนี้ก่อน ครับผมจะบอกว่าเมื่อกี้เนี่ยทุกคนครับลองมองไปที่ซุ้มที่เล่นเกมนะครับไอไอไอซุ้มนั้นน่ะไอซุ้มที่เอาขดลวดแล้วก็ต้องเอา
ครับ
เนี่ยยังทำผมตื่นเต้นจนถึงตอนนี้เลยเนี่ยตอนนี้พี่ร้องเพลงไม่ได้นะใจสั่นเพราะไอ้ขดลวดนั่นอย่างเดียวเลย
จริงไหมเนี่ย
ถูกต้อง
อยากจะชนะอยากผ่านนะ
อยากอยากมากอยากมากมือสั่น
เดี๋ยวร้อง ไปอีกรอบนึงไหม
ได้เดี๋ยวพี่จะไปเล่นอีกรอบหนึ่ง
ได้ จัดไปเลย
ร้องเพลงดีกว่า
มา
ครับผมคือเพลงนี้เนี่ยจูเนียร์เคยบอกพี่ว่า
ว่า
จูเนียร์ชอบเพลงนี้มาก
ใช่
มันต้องเป็นแกพูดให้ฉันฟังไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> คือผมบอกพี่ดิวว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เพราะแล้วก็มีความหมายดีมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสอยากจะร้องกับพี่ดิวบนเวทีสักหนึ่งครั้ง
อ่า ครับ ได้
อืม
ขอขอขอไมค์ขึ้นหน่อยได้ป่ะครับนิดนึงฮะโอเคขอบคุณครับ
ฮะ ครับผมอันนี้ไมค์ประจำตัวพี่เลยใช่ไหมครับ
ไมค์พี่เลยกินปากพี่คนเดียว
อืมหืมก้มหน่อยก้มหน่อยก้มหน่อย
นี่ โอ้ จะพิสูจน์ทำไมล่ะต้องการอะไรจูเนียร์
มาล้างมั้งมา
ไม่ไม่ไม่ค่อย
ไม่ค่อยล้างฮะ
ร้องเถอะเออ
โอเคลมใต้ปีกนะฮะ
ขอโทษทุกคนด้วยนะครับขอโทษทุกคนด้วยนะครับเอาเฉลยชื่อเพลงเขาสิ
อ้าว
โอเค เพลงนี้ แด่แฟนคลับของพวกเราทุกๆคนแล้วก็แด่คนฟังทุกๆคนที่คอยฟังเพลงพวกเราอยู่นะครับ
ครับผม ครับ
ใครมีแท่งยกขึ้นมาโบกได้นะ ไม่มีใช้มือก็ได้ เยี่ยม เธอมาเติมพลังให้หัวใจมีความหวังมีแรงก้าวเดิน ตั้งแต่พบเธอ ก็เหมือนฉันบินได้ เพียงแค่เป็นวันที่ทุกทน ฝ่าและพ้นกันไป ลมแรงสักเท่าไร ก็ยังบินสู้ต่อ ในตอนเธอ เธอเป็นลมใต้ปีกที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไสู่ฟ้าไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่งทุกสิ่งที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้ รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจที่เธอนั้นมีให้กัน อ่ะ ที่ผ่านมา ที่ฉันเคยเจอลมฝน ที่เข้ามาคอยซ้ำเติมเมื่อฉันล้มลงแล้วเขาก็จากไป แต่ว่าเธอคือลมที่พัดบางเบาประคองภายในหัวใจ ลาทุกเมื่อไร เรายังเข้าใจกัน เคียงข้างกันในวันที่ทุกข์ทน ฝ่าแดดฝนกันไป ลมแรงสักเท่าไร นี้ยัง
ไปเลยจูเนียร์โซโล่
ได้เพราะเธอ เธอเป็นดังลมใต้ปีก ที่พยุงฉัน
ข้างล่างช่วยกันร้องด้วยนะ
ขึ้นไป
ถ้าร้องได้
ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้ รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจที่เธอนั้นมีให้กัน ต่อไปทุกคนกางปีกดีกว่า ช่วยกัน เธอเป็นดังลมใต้ปีก ที่พยุงฉันให้บินขึ้นไป ไปสู่ฟ้า ไกล ยังไม่กังวลปัญหาที่มีรอบกาย เธอคือเบื้องหลัง ทุกสิ่ง ที่เรียกว่าความสุขในหัวใจ ขอเอ่ยคำนี้ รักเธอจริงๆตอบแทนด้วยใจ ที่เธอนั้นมีให้กัน ขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบ
อะไรต้องมีอะไรจะพูดไหมจูเนียร์
ครับ ดีครับ
อยากรู้ว่าปีนี้จูเนียร์เชียร์ทีมอะไรบอลยูโรเนี่ย
ปี ปีนี้
อ่ะฮะ
เชียร์อังกฤษครับผม
อังกฤษ
ครับผม
อ๋อเป็นบอลผู้ดีนะ
ครับผมแต่
เออเล่นอย่างผู้ดีอ่ะเตะไปจิบชาไปอย่างเงี้ยจิบชาด้วย
ไม่ใช่ เห็นขาหักก็มาหลายแล้วนี่ถอนถอนตัวไปสามคนแล้วนะครับอังกฤษเนี่ย
อ่า <laughs> อ๋อ อ๋ออ๋อ
เออขอบคุณพี่ดิวมากที่ร้องเพลงนี้กับพี่ดิวละดีใจ
ได้ โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณน้องเหมือนกันที่ปลื้มเพลง
ใจยังเต้นอยู่เลยเนี่ยจริงๆจริงๆ
อ่ะลงไปพักลงไปพัก
ไล่น้องนิสัยไม่ดี
เดี๋ยวปรบมือส่งน้องจูเนียร์หน่อยแล้วปรบมือน้องจูเนียร์หน่อยครับ
ขอบคุณครับ
จ้ะดีใจมากที่ได้ร้องเพลงกับน้องเช่นกัน อุ้ยรู้สึกห่างไกลกันไปไหมอ่ะ ขยับเข้ามาได้เออขยับมาสิขยับมาไหนๆจะถลาเข้ามาแล้ววิ่งเข้ามาเลย ถ้าเกิดขอ